ดีๆแค่นี้มันก็สวยแล้ว
ตรงนั้น
E R
ความคิดส่วนตัว
E R U R
อยากกินไอติมแต่ว่า ยังคิดว่ากดไอติมดีกว่า
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
แล้วพี่ปาล์มขึ้นไปแคปอะไรบนนั้นวะน่ะ
พี่ปาล์มลงมาค่ะ มันถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าวงแล้วค่ะ
เชื่อไหมพี่ปาล์มไม่อยู่จอ
เชียร์เอาตังค์มาดิพี่จะไปซื้อที่ warp แล้วเรา warp กัน
ไปตรงนั้น
ตังค์ไม่มี ซื้อของ
เอเชียมีตังค์เชียร์มึงมี100เอามาเหอะ100ได้อยู่
ผมซื้อ ขอพี่ปาล์มหน่อยพี่ปาล์มมี400ผมเอา
ปาล์มเอาตังค์มาปาล์มเอาตังค์มา
ไปซื้อของแต่ง
ปาล์มเอาตังค์มาพี่จะเอาไปซื้อที่ warp เอา จะไปซื้อที่ warp ไอ้ปาล์ม เอาตังค์มา มึงมีอยู่400เหรอ เอามา
พี่เร็วมันจะชุบเพื่อนเสร็จแล้ว
เออเร็วเร็ว เร็วน่ะ
<laughs> เอานี่อ่ะ โอเคไม่มีใครเอากู
มีตัว
ไอ้เปรตเอ้ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอ้ย
เครื่องแหลก sorry
เจ็ดมาก
หลังหลังหลัง
แหมเชียร์
เล่นในแท็กมันไม่ค่อยลื่น โทรศัพท์
แตก step ผมดีครับ step ผมดี
เชเทดีว่ะ
เทดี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 
เทดีเทดีเทดี
step ผมดี ไม่กล้าชุบตรงนี้เลยว่ะเชียร์
ชุบไปเลย
ออกความคิดเห็นหน่อยดิ
มันไม่มีที่ให้ชุบแล้ว
คือจะกะให้พี่ตายแล้วเองรอด
พี่มียาอยู่พี่ไหวเชื่อเถอะ
แม่เชียร์มั่นว่ะ
กูต้องเก็บกับดักก่อน
เชื่อเถอะ
อุ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วว้ายว้ายเลิศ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 
รีบชุบรีบชุบ
เลิศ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 
ขอให้พี่ไม่รอด
เชียร์รอดนะเชียร์รอดนะ เชียร์รอดคือทุกอย่างจบเลย เชียร์กับปาล์มรอดคือทุกอย่างจบ
ว่ะ
แต่พี่ไม่รอดพวกผมรอดแน่นอน
โอ๊ยไม่ไหว ไว้อะไรด้วย ไม่เป็นไรเราฆ่าได้สองตัว จากยิงทุกคนสู้
โอ้ย กูจะบ้า sorry เชียร์
จบที่สอง
วายรอด ที่สอง
เพิ่งเริ่ม
มากิน มากินไอติมน้ำกันเด้ออายตืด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 
อย่าเพิ่งเริ่มแป๊บหนึ่ง ไข่วะ
มาแล้วหมูปิ้ง
อ้าวหมูปิ้ง
แป๊บหนึ่ง
วาย
น้องผมกำลังจะออกจากห้องแล้ว ไม่สนแล้วกู แชมป์ไอ สัตว์
I never wanted to come to this place, but my choices were limited.
เกิดความระโม
เดี๋ยวพี่ไปเอาของก่อนนะ เดี๋ยวมา
พี่ขอแคมป์เดอร์เพราะว่าพี่จะไปรับน้องพี่
I will ensure the Yagami name lives on.
น้ำใจ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้ ได้ปืนแล้ว
ไปตรงนั้น
<coughs> ยายบู
ฮัลโหลพี่มาแล้ว อ้าว
เรียบร้อยแล้วพี่
เปิดไมค์หน่อยสิ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดไมค์หน่อย
เปิดแล้ว
เปิดไมค์หน่อย มันเกิดอะไรขึ้น
ทุกคนก็
เกิดอะไรขึ้นเล่ามา
เปิดแล้ว ทุกคนตายหมดแล้ว
ซอปากูไปแล้ว สงสัยคงเน็ตหลุดไปแล้วละมั้ง
เดี๋ยว ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮะ
เลิก